ตาม ข้อหาที่แจ้งให้ทราบผู้ต้องหามีสิทธิ์ให้การหรือไม่ให้การก็ได้ คำให้การใช้ในการพิจารณาคดีได้มีสิทธิ์แจ้งให้ญาติทราบถึงการจับกุมในครั้งแรก และมีสิทธิ์พบหรือปรึกษาทนาย หรือบุคคลที่เป็นทนายที่ไว้วางใจ และก็มีสิทธิ์ได้รับการรักษาพยาบาล ในกรณีที่มีการเจ็บป่วย ในเบื้องต้นเมื่อรับทราบสิทธิ์แล้ว ก็เชิญตัวไปทำบันทึกจับกุมที่สภ.เกาะพะงันเพื่อดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป